ปริศนาชวนขนหัวลุก เด็กหญิงหายตัวไป สาม ปี เจออีกทีอยู่ในห้องลับ พีคสุดคือคนลักพาตัว วันนี้จะพาไปเปิดปริศนาการหายตัวของเพสลีย์ ซันติส เด็กหญิงชาวอเมริกันที่เป็นบุคคลสูญหายตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนนะคะ แล้วจู่ๆตำรวจกลับไปพบเธอในห้องลับในบ้านหลังหนึ่ง แต่ที่น่าตกใจคือ ผู้ที่เป็นคนร้ายลักพาตัวไม่ใช่คนอื่นไกลเลย จากรายงานในขณะนั้น เพสลีย์อายุ สี่ ขวบ หายออกไปจากบ้านในเขตทิโอกา เคาน์ตี้ของรัฐนิวยอร์ก เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากปฏิบัติการค้นหาก็ไม่พบเด็กหญิง จนกระทั่งเวลาผ่านไป สาม ปี เจ้าหน้าที่ได้เบาะแสว่าเธอถูกพาตัวไปซ่อนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ในเมืองเซาท์เจอร์ซีย์ จึงเร่งด่วนเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อพากันไปถึงบ้าน พบว่าเจ้าของบ้านคือ เคิร์ก ซันติส ซีเนียร์ วัย ห้าสิบเจ็ด ปี เขาอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปค้น ใช้เวลากว่าชั่วโมง ก็มีนักสืบสังเกตเห็นว่าบันไดทางลงไปชั้นใต้ดิน ดูเหมือนว่าจะสร้างขึ้นมาแบบแปลกๆ จึงได้รื้อไม้กระดานออกหลายแผ่น ในที่สุดตำรวจก็พบสิ่งที่พวกเขาตามหา เพสลีย์ในวัยหกขวบ ถูกพบอยู่ในช่องลับใต้บันได เจ้าหน้าที่บรรยายว่ามีสภาพเล็ก แคบ เย็น และเปียกชื้น โดยคิมเบอร์ลี่ คูเปอร์ วัย สามสิบสาม ปีแม่ของเด็กหญิง ก็ซ่อนอยู่ภายในนั้นด้วย ภายหลังเพสลีย์ได้รับความช่วยเหลือ ทีมแพทย์ได้ตรวจสอบประเมินสภาพร่างกายพบว่าเธอมีอาการแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ปกติ หลังจากที่ได้สอบสวน เจ้าหน้าที่พบว่าผู้ที่ลักพาตัวเพสลีย์มาไว้ที่นี่คือ คูเปอร์ และเคิร์ก ซานติส จูเนียร์ อายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นพ่อแม่แท้ๆของเด็กหญิงนั่นเอง โดยก่อนเกิดเหตุ ทั้งคู่ถูกศาลตัดสินให้เสียสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกสาวสองคนคือ เพสลีย์และพี่สาว ภายหลังจากโดนคดีความทางกฎหมาย ซึ่งทางตำรวจเชื่อว่าเป็นแรงจูงใจในการลักตัวในครั้งนี้ โจเซฟ ผู้บัญชาการตำรวจเผยว่าในวันที่ศาลตัดสิน คาดว่ามีคนไปบอกกับพ่อและแม่ของเด็กหญิงว่าผู้ปกครองตามกฎหมายที่มารับตัวพี่สาวของเพสลีย์ไปแล้ว ทั้งสองจึงตกใจและรีบไปรับตัวเพสลีย์ก่อนที่จะหลบหนีไปซ่อน คูเปอร์พร้อมด้วยซันติสจูเนียร์และซัสติสซีเนียร์พ่อของเขา ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งหมด พร้อมตั้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กหญิง โดยเบื้องต้นซันติสจูเนียร์และซันติสซีเนียร์ได้รับการปล่อยตัว ภายหลังจากการประกันตัว ขณะที่คูเปอร์ผู้เป็นแม่ถูกตั้งข้อหารุนแรง ได้แก่แทรกแซงการดูแลเด็ก จับกุม คุมขังเด็ก และทำให้เด็กได้รับอันตรายต่อสวัสดิภาพ ยังคงอยู่ระหว่างการจับกุมและสอบสวน สำหรับเพสลีย์ขณะนี้ได้รับการช่วยเหลือกลับไปอยู่กับผู้ปกครองตามกฎหมาย และพี่สาวของเธอเป็นที่เรียบร้อย ส่วนสภาพจิตใจจำเป็นต้องได้รับการดูแลตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญหลังจากนี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงที่ไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ